ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฟิลแฟนได้ป่ะ Special อี พี วันนี้เพื่อเป็นการเตรียมตัวต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่ วันนี้เราเลยมามัดรวมโมเมนต์น่ารักน่ารักเพื่อที่จะฟินข้ามปีไปด้วยกัน และที่สำคัญ
การรวมคะแนนว่าการที่พลอยกับมิ้นต่อสู้แล้วก็พยายามพิชิตใจหนุ่มๆที่มาร่วมออกรายการกับเราเนี่ย ยี่สิบสอง อี พี เป็นการรวมคะแนนว่าใครจะอยู่ใครจะไปใครจะแพ้ใครจะชนะ
มันพูดยากอะคิดว่าน่าจะสูสีกันนะ แต่ถ้าเอาแบบเข้าข้างตัวเองเลยปะคิดว่ามินน่าจะนำ เออ แต่หลังๆคนก็เลือกพลอยเยอะนะ
พลอยคิดว่ามินแน่นอนค่ะ ไม่ใช่พลอย เพราะว่าพลอยจำได้ว่ารายการเนี้ยเราจะถ่ายหนึ่งวันเราถ่ายสอง อี พี แล้วมันก็จะมีบ่อยมากที่แขกที่มาร่วมอ่ะจะชูดมินทั้งสอง อี พี แบบเนี้ยตลอดพลอยคิดว่าเป็นมินแน่นอน
เช้าเงี้ยพี่โอ๊ตยังไม่น่าได้ทานอะไร กาแฟแก้วแรกก็น่าจะเป็น dirty อะไรอย่างงี้แบบ dirty and naughty
Dirty and naughty ด้วย and naughty
อุ๊ย
ไม่เจ้าไม่เจ้าพระคุณเอ้ยเสื้อหลุดกันแล้วพี่ไม่กล้าหันไปมองเลย
หนูอยากลองจีบพี่เป็นภาษาอิตาลี
พี่อาจจะชอบก็ได้นะเพราะพี่ชอบดูบอล
หนูหนูดูบอลหนูบอล
อ๋อเหรอ
หนูเชียร์อินเตอร์มิลาน
จริงปะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เชียร์เท่ว่ะนานๆจะเจอผู้หญิงเชียร์บอลทีนึงเคยไปดูแบบที่ซานซิโร่ยังแบบดู
เคยไปค่ะ
เชียร์
หนูมีลายเซ็นฟรานเชสโกตอตตีด้วย
อ่ะอันเนี้ยสู้ไม่ได้ละ
ให้ผมเลือกนะครับ
พูดออกมา
เลือกน้องมินครับ
จับมือครับจับมือโอเคเอครับ
แบบอย่างนี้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  หน้ามาใกล้
อุ้ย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 
ช่วยครับ
คิดอะไรปะเนี่ย
สั้นหรือเปล่าครับ
โอ้ยมันร่วงอะค่ะ
ไปช่วยเขาเถอะไปช่วยเขาเถอะ
เทปนี้ผมขอเลือกมินครับ
สวัสดีครับ
For you
อุ้ยโหเริ่มเลย
พี่เป็นลูกครึ่งเยอรมันถูกไหมคะพูดเยอรมันได้
พูดอะไรฮะ
Ich liebe dich
เฮ้ยโอ้มีทำการบ้านมา
ก็หลายชั้นอะไร
ฉันรักคุณ
โอ้ยค่ะพี่แดนนี่เดี๋ยวซับหน้าให้ก่อนไหนอ่า
อุ้ย
เฮ้ย
คนนี้มันน่ากลัว
คนนี้น่ากลัวน้ำเหมือนกันเหรอ
ดำน้ำเหมือนกันหนูดำประมาณหกสิบ dive ละเป็น advance
ผมก็ advance
advance เหมือนกัน
ผมประมาณสักเกือบสามสิบแล้ว
รู้สึกแบบฉันมาทำอะไรตรงนี้ ชื่อเมนูนะคะสปาเกตตี้ aglio olio peperoncino per แดนนี่
มีชื่อผมด้วย
ค่ะ
โอ้โห
ใช่
อันนี้ชื่อเมนูอะไรครับ
พลอยทำให้แดนนี่ค่ะ
ต้องเลือกหนึ่งคนด้วยนะ
เลือกหนึ่งคนเท่านั้น
พอแล้วกันครับผม
เธอไม่ต้องน่ารักทุกวันก็ได้นะ ที่เป็นเธอแบบนี้ก็รักจะตายละ
ชอบเพลงหนึ่งมากเลยนะ เพราะว่าชื่อเพลงอ่ะเหมือนกับชื่อรายการเราเลย เพื่อน feel แฟน
เออ
แต่อันนี้ก็คือ feel แฟนได้ปะ
เอ้ย
มันเอาจ้ะ
จ้ะจ้ะ
ไลฟ์สไตล์ก็ตรงกันแล้วอะดูดี เราเราเล่น
เล่นอะไร
อาร์ พี จี มั้งชอบ role playing game
อ๋อเหรอ
แบบ role playing อะแบบ role playing
ใส่ costume อย่างเงี้ยเหรอ และคำตอบของบีฟพี่บอยครับ
จำได้ว่าชอบผู้หญิงผมหอม นี่ฉีดน้ำหอมบนหัวเพียบเลย
อ๋อ โอ้
ถ้าเป็นปกติจะกินอันนี้ เพราะว่าเป็นคนที่กินกับกาแฟอเมริกาโน่ไม่กินอย่างอื่นเลย
แต่วันนี้กินหลายแก้วแล้ว
กินหลายแก้วแล้วก็เลยเอาอันนี้
เธอรู้ไหมว่าใครเป็นคนเลือกอันนี้
ก็เธอนะสิจ้า
และแฟนของผมในวันนี้นะครับก็คือ เต็มปอดเต็มปอดเลย
ติดเลย
เขาคีบ
อุ้ยให้พลอยก่อนเพราะเธอถนัดขวาหรือเปล่า
ใช่ครับ
ทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายหรือร่างกาย
คือร่างกายไม่เคยมีผู้ใดมันแปลกๆนะ
เมื่อกี้ไปตลาดเจอผักชี ผักชีเนี่ยเป็นผักผู้หญิง เพราะว่าเป็นชี
ทำไมมันไปถึง punchline เร็วมากเลยครับ จริงๆผมชอบคนแบบตลกแบบว่าแบบว่าฝืนๆอย่างนี้นะ
ในที่สุดมุกของเรามันได้ผล
มุกผักชี
มุกผักชี
ประทับใจมุกไหนมากที่สุด
จริงๆไม่ประทับใจเลยครับแต่ว่า ขอเลือกพี่มิ้นท์แล้ว
ขออนุญาตนะครับ
ได้เลยค่ะ
ให้ผมดมที่ไหนครับ
เอาแล้วแต่จะเลือก
แล้วแต่ใช่ไหมครับ
ไหนตอนนี้อยากกินอะไรมากที่สุด เอามงคลแล้วหันไปมองมิ้น
อ๋อหมายถึงอาหารใช่ไหมครับเอาหมายถึงอาหารเนาะ
อาหารค่ะ ตอนมีแฟนแฟนป้อนแล้วทำไง
อ้อยที่รักอ้อยที่รัก
ที่รักที่รักอาม
อร่อยมากเลยเหมือนเธอ
เลือกนะคะว่าวันนี้คงแบบ feel แฟนกับใครมากกว่า
ชอบรายการนี้มากๆเลย คุณมินครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วกาแฟอะไรดีครับ
เออไม่อยากดื่มกาแฟค่ะ
อยากดื่มเลยครับ
จะให้พูดจริงเหรอ เราไปเจอคำนี้มาพอดี
รักกูหลงกู
ทำไมดุดันขนาดนี้
ผมชอบคนสุภาพ
แต่ถ้าเป็นเราเราคงแบบว่า รักเธอไม่เอารักกู
สุภาพไปผมไม่ชอบ
เอ้าสรุปมึงกลับบ้านมึงกลับบ้าน
ไม่เล่นละไม่เล่นละ
ใช่เพราะว่าผมมันจะสนใจผู้หญิงสมมติเดินกันมาสองคนคนนึงเว้ามาเลยแต่คนนึงปิดมิดชิดใส่หมวกผมสนใจคนใส่หมวกปิดมิดชิด
แต่งตัวเหมือนเราเลยอ่ะจริงๆแต่วันนี้แบบมาออกรายการเนี้ยก็อาจจะแบบบางทีอาจจะต้องแบบสติตลอดเวลาไม่ได้ก็ต้องปรับลุคบ้างอะไรอย่างงี้
แต่เราอ่ะเป็นคนชอบแต่งตัวโป๊มากเลยเธอ
และคนที่ผมเลือก ก็คือ
โอ้เอ็นดู
คำว่าเอ็นดูเมื่อกี้ความรู้สึกเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนแม่ เอาเงินก้อนนี้มาใช้ชีวิตสองตายาย
สองตายาย
ใช่อยู่กับแมวไปเที่ยว ผมไม่ติดนะ ผมขอเลือกพี่พลอยแล้วกัน
กระชับเข้าไปนิ้วอย่าเพิ่งเข้า
ด้วยกระชับพื้นที่
เฮ้ยไม่ไปว่ะ
ไม่มีกระสุน
มีเราไม่ใช่หรอ
เล็งตั้งนาน
ใช่ตั้งใจให้ moment นี้ให้นานที่สุดใช่ไหม
พี่นา
พี่พลอยเข้ายัง
หน่อยดีเข้าแบบเฉียดๆอ่ะ
โอ้ยเฉียดแล้ว
พอมีกล้องแล้วมันจะตื่นเต้นเนาะ
เก่งแล้วไงพี่พลอยเก่งแล้วอ่ะ
ทำเร็วกว่าพี่
ผมจะเลือก
หุย
ขออนุญาตนะคะ
หายใจแรงเขินเหรออมยิ้มอ่ะเขาเขินน่ะ
เออ
อยากมี moment แบบกัดอันมีพร้อมพี่เฟยอ่ะ
เอาอย่างนี้ไหม
โอ้ย
ล้อเล่น
ช็อต
แกล้งแกล้งแกล้ง
ผมจะเลือกคุณพลอยครับ
ใจเต้นนะครับใจเต้น
ต้องลองพิสูจน์ว่าจะใจเต้นไหม
ใจใจเต้นเลยเหรออย่านะอย่านะ อย่านะหน้าเหมือนแมวเราจะชอบ
หน้าเหมือนแมว
เหมือนเหมือน
เหมือนไหมแมว
อุ้ยอันนี้หน้าเหมือนแมวปะ
แมวป่าเธอเนี่ย
อะไรอีกแล้วอ่ะ
แต่แมวป่าก็น่ารักนะ
เอ้ย
อันนี้สเลดอันนี้สเลดอันนี้ไปถุยทิ้งก่อนเอานะฮะถ้าวันนี้ผมอยากจะ feel แฟนนะครับผมนั่นก็คือน้องมิ้นครับ
ชอบไหมถ้าเกิดผู้หญิงแบบนี้แบบ
อุ้ยชอบมากชอบมากเป็นคนติด skinship มากๆเขาอยากได้อะไรจริงๆอ่ะผมก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไม่อยากได้เงินไหนเราอยากได้ใจเธอ
อยากได้ใจเหรอโอ้ใจมันมีให้อยู่แล้ว ของมันลองลงมาค่ะโอเคเลือกพี่มินครับ
ดาคุรา
เอาจริงผมไม่เคยรู้สึกดีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ
เฮ้ยทำไมเขินนะปกติเธอไม่
เขินจริงๆวันนี้เขินจริงๆเพราะปกติอะอยู่ในช่องนะ เวลาไปถ่ายคลิปไม่มีแต่ผู้ชาย
ไม่เคยมีผู้หญิงแอลหรอนี่ผู้หญิงแอลแล้วนะ
แอลอยู่
ไม่กล้ามองแล้วนะไม่กล้ามองแล้วนะชอบผู้หญิงตาสระอิใช่ไหมนี่
อันนี้ตาปือไปนอนไหมไปนอนไหมเรา
ใครยิ้มก็ต้องเป็นตาสระอีหมดปะ
ไหนไหนลองลองยิ้มนี่ครับ อ่าตายครับตายตายตาย
ถึงเวลาแล้วตามธรรมเนียมนะคะที่คุณจีโน่ต้องเลือกว่า feel แฟนกับใครในวันนี้ถึงเราจะอยู่ด้วยกันแป๊บเดียวก็ตาม
เลือกมิ้นท์แล้วกันครับ
เอาใหม่ดีพี่โป้ ใกล้ใกล้เราขนาดนี้หอมมาเลยปะล่ะ
ไหนขอดูอ้อนหน่อย
เป็นแฟนกันก็ได้แบบเอ้ยยู
เป็นแบบ
คนที่พี่โป้จะเลือกเป็น feel แฟนในวันนี้นะครับผมคือพี่พลอยครับ
หนาวใช่ไหมฮะ
หนาวเฮ้ยเฮ้ยใส่ถอดเสื้อให้ใส่
นี่
โอ้ย
ไหนๆก็เป็นบุญบารมีของเราละบุญบารมีนะคะเป็นคอนเทนต์เนาะไม่ได้รู้สึก
อืมรู้สึกแหละดูหน้าอมยิ้มสุดๆสาวปริศนาท่านหนึ่ง ก็ต้องมีชื่ออัพสิคะ
ไหนอัพด้วยเหรอ
อัพจ้า อะไรที่เราคิดไม่ออกเขียนชื่อไว้ก่อนจ้า คนที่จะมาเป็น feel แฟนของอัพก็ คือ ว้าว หุยเป็นหนุ่มปีหน้าเคยอยากตอนอยู่ดาราอยากมีแฟนเป็นแบบบ่าวปิ้นมาตลอดเลยเจ้า
มันก็ไม่สายเกินไปนะ
ไม่สาย
น้ำสิก็คือนั่นแหละพอเราใส่เหยื่อเข้าไปในตะกร้ออย่างเงี้ยพอมันโดนน้ำปั๊บเหยื่อมันแตกกระจายมาปลามันก็มากินเหยื่อที่อ่อยอยู่แล้วมันก็
กินเหยื่อที่อ่อยอยู่แล้วหนูขอเป็นเหยื่อพี่นะคะ
เพราะอ่อยอยู่
พี่เป็นผู้ชายสายลุยก็เลยต้องไปทางน้องมิ้นนะครับ
ก้าวแรก ไม่เป็นไร แต่ก้าวมาในใจ ไม่ให้ออกแล้วนะ มินนาวินดาเบอร์ตอตติ from Italia
อ๋ออิตาเลีย
หมายเลขสองพลอยภัทากรตั้งสุภกุล กอดหมอนข้างบ่าอุ่นแต่ขอเปลี่ยนเป็นกอดไอ้เรียวตาซังได้กับเจ้า เจียงใหม่มาได้ส่งเข้าประกวด
นั่นก็คือ เดดี้
ได้ได้ได้
ต้องแขนเลย
ใช่ใช่
โอ้ยดูมินมันทำแม็กให้เราดื่มอ่ะเราดื่มได้แต่แม็กต้องรับผิดชอบเราด้วยรับผิดชอบเราได้ปะ
ผมชอบรายการนี้จัง มิ้นครับ
How is your English?
Uh, not bad.
We can mix and match.
Not bad.
ใครสู้สายตาลุกได้ มองได้นานสุดชนะ
มินมันสู้ว่ะคนไม่สู้ตาคนน่ะตาไม่แห้งกันบ้างหรอจริงๆแอร์มันต้องเข้าตามันต้องกระพริบตาตาแห้งแล้วนะอะไรเลือกไม้ให้เราหน่อยจ้า
ลุกเลือกไม้ให้หน่อยมองหน้าทำไม
เฮ้ยลุกเขินนะเว้ย
เขินนะเว้ยมีปะ
เอ้ย
เราเลือกกิจกรรมที่ถูกต้องจริงๆเลย ที่แบบบอกว่าแบบเออไม่อยากเลือก
เลือกไม่ถูกอะไร
ไม่ถูกอะไรอย่างนี้
มีหลอกมีหลอกด้วยว้ายเลือกมินถ้าเกิดเธอไม่อยากได้ศัตรูอ่ะอยากได้ผู้หญิงที่เป็นมิตรกับเธออ่ะฉันเองเพราะฉันไม่ดูบอล
อ๋อก็เลยแบบได้แค่เอ้ยเชียร์อะไรก็ได้หมด
เชียร์อะไรก็ได้ตามได้
เฮ้ยคนเราต้องเป็นคนที่มีแบบความเป็นตัวของตัวเองเราชัดเจนเชลซีแมนยูเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะแบบ opposite
อ่ะแนวแบบอยากอยากเถียงเถียงทะเลาะทะเลาะงี้ไหมชอบงี้ไหม
จริงๆถ้าให้เลือกอยากได้เถียง
อ่าเอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะไปอยู่ตรงกลางไป
ถ้าเธออยากจะมันมัน
ชอบกีฬามันมัน
เอออยากจะหนุกหนานนี่เลยค่ะ London is blue
อ่าเฮ้ยเราเตรียมอะไรมาหรือเปล่า
เราเตรียมอะไรหรือเปล่า
มาแบบสมองแบงค์มากเลยฉันไม่ได้ดูบอลอ่ะแต่เธอสอนฉันดูบอลได้
ได้
วันนี้สนุกมากแต่มาร์ทเนี่ยจะต้องเลือกบทสรุปของวันนี้ว่าถ้าจะต้อง feel แฟนระหว่างมิ้นท์กับพลอย
พลอยครับ
ใส่เขียวเหมือนกันนะได้คะแนนเพิ่มเปล่า
ได้
อุ้ยขออนุญาตใส่ที่คาดผมให้พี่พีทใส่ใส่ให้ใส่ให้ขออนุญาตนะคะ
เอาเชิญครับ
เฮ้ย
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิง
เขาบวกบวกก่อนแล้ว
บวกก่อน
ถึงถึงเขาไม่เข้าไปจีบแต่เขาจะส่งสัญญาณ
ใช่ส่งซิก
เช่นแบบว่าเราจะเอาตัวไปใกล้ๆวงเขา
อ๋อเอาตัวเราไปอยู่ไปอยู่ในที่ของเขา
ใช่ให้แบบว่าได้เจอกันมากขึ้น
ว่าใครจะได้เป็นคนแรก
เอออ่ะส่วนนะให้มินก่อนให้คนแรกอร่อยตามมาตรฐานอ่ามาตรฐานในใจพลอย
โอ้
อ่าแล้ววันนี้คนที่ feel แฟนกับคุณพีทมากที่สุดนะก็คือ
ชนแก้วไปยังยังยังเฮ้ย
เย้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เลือกมิ้นท์เฮ้ ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าจะได้แต่คะแนนนี่คือแบบเฉียดฉิวกันสุดๆเลยประมาทไม่ได้แล้ว ขอบคุณแขกรับเชิญทุกคนมากเลยนะคะ ที่เลือกมิ้นท์แล้วก็ไม่เลือกมิ้นท์นะคะ บอกเลยว่าปีนี้เนี่ยสนุกมากๆเลย รับรองว่าปีหน้าเนี่ยสนุกยิ่งไปกว่านี้อีกที่สำคัญนะจ๊ะพลอย พี ที เค เอาไงล่ะเราอะปีหน้าเนี่ยตามให้ทันนะจ๊ะ
เห็นไหมพลอยบอกแล้วว่าเขาก็ต้องชูมินเยอะที่สุดต่อให้พลอยแบบแค่สองคะแนนนะที่พลอยแพ้อะเพราะว่าพลอยเป็นผู้หญิงใช่ไหมพลอยยังชอบคนที่นิสัยแบบน่ารักเหมือนมินเลยเพราะพลอยจะติดเล่นติดแซวติดแกล้งคนอื่นแกล้งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยคนที่เลือกพลอยเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่แบบว่าหลงผิดหรือเปล่า <laughs> แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะแขกทุกคนที่มาออกรายการกับพลอยกับมิ้นต่อให้จะไม่เลือกพลอยก็ตามหรือว่าต่อให้จะเลือกพลอยก็ตามยังไงก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้รู้จักกันแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันค่ะ
และที่สำคัญนะคะขอบคุณคนดูทุกคนนะคะที่คอย support รายการ
ฟีลแฟนได้ป่ะของพวกเราตลอด
และคอย support ช่องปักหมุด Channel ค่ะ
อยากจะบอกว่ามันมีความหมายมากๆที่ทุกคนอ่ะคอยดูแล้วก็คอยติดตามแล้วก็คอยแบบเป็นกำลังใจแบบอะไรเงี้ยว่ามีความหมายกับเราสองคนมากๆเพราะว่าเราสองคนเนี่ยก็ตั้งใจทำรายการนี้ออกมาให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีความสนุกแล้วก็ตลกแล้วก็หัวเราะไปกับพวกเราเหมือนกัน
ปีหน้านะคะเราจะมีคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟให้คนดูทุกคนเลย
จะพยายามพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็พัฒนาคอนเทนต์ให้มันน่ารักให้ทุกคนสนุกกับพวกเราไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นค่ะ
ที่สำคัญนะคะปีหน้าจะมีแขกเป็นใครมาบ้างอย่าลืมติดตามกันดูด้วยนะคะและสุดท้ายแล้วขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนมีความสุขนะคะ Love you
ขอให้ปีใหม่ปีนี้นะคะเป็นปีที่ดีของทุกคนค่ะต่อให้มันจะดีบ้างไม่ดีบ้างเหมือนที่เราเคยผ่านๆมาเนี่ยก็อยากจะบอกว่าขอให้เรามีสติแล้วก็มีกำลังใจผ่านทุกอย่างไปอย่าลืมสิ่งนี้นะทุกคนฮึบฮึบ Happy New Year นะคะ